โย สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม BLUDRANO วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมน่าเล่นน่าสนใจที่กำลังจะออกมาภายในเดือนนี้ เดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบสาม เกมแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ F1 23 เป็นเกมแข่งรถ F1 ภาคใหม่ที่มาจาก อี เอ ก็แน่นอนเหมือนพวกเกม FIFA หรือ NBA ก็จะออกมาทุกปี ซึ่ง ยี่สิบสาม นี้ก็จะเป็นของปีนี้ ถ้าใครติดตามเกม F1 ก็จะจำได้ว่าในปีที่แล้วใน F1 สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เกมถูกผู้เล่น complain ว่า Physics ของเกมเนี่ยยังมีปัญหาหรือทำออกมาไม่ดีพอ ซึ่งในภาคใหม่ของปีนี้เขาก็เลยโฟกัสกันอยู่ที่การทำให้ Physics ดีขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าจะปรับปรุงในภาคใหม่ ก็คือการควบคุมของ controller เพราะถึงแม้ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ซื้อเกมนี้มาเพราะว่าอยากเล่นบนพวงมาลัย แต่ก็ยังมีผู้เล่นหลายคนที่จะเล่นเกมนี้บน controller ซึ่งเมื่อก่อนการควบคุมโดย controller ก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ พวกเขาก็เลยจะพยายามทำให้ผู้เล่นที่จะใช้ controller ในการเล่นเกมนี้เนี่ยเล่นได้ถนัดมากขึ้น ก็ถ้าใครสนใจอยากได้ประสบการณ์แข่งรถแบบ F1 ก็มารอดูเกมนี้กัน จะออกในวันที่ สิบหก มิถุนาบน พี ซี PlayStation สี่ และ ห้า Xbox Series X และ S แล้วก็ Xbox One เกมนี้มีชื่อว่า Crash Team Rumble เป็นเกมออนไลน์ที่จะให้ สอง ทีมมาแข่งกัน โดยที่แต่ละทีมก็จะมีผู้เล่น สี่ คน ให้พวกเขาได้มาแข่งกันในเกมแนวของ Crash Bandicoot เลยก็คือแนว platformer ที่แต่ละฝั่งจะต้องแข่งกันเก็บผลไม้ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะชนะไป ผมว่าเกมนี้น่าสนใจและก็น่าสนุกมากเพราะว่าในเกมที่จะต้องมี สอง ทีมมาแข่งกัน แนวของเกมนี้ก็แปลกกว่าเกมอื่น เป็นเหมือนคอนเซปต์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันที่จะเป็นเกมแนว platformer แต่เป็นเกมออนไลน์แข่งกัน สมัยนี้ก็มีเกมแนวซ้ำๆกันออกมาเยอะมาก ผมก็เลยรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเวลาที่มีเกมแปลกๆออกมาบ้าง แต่ละตัวละครในเกมนี้ก็จะมีความสามารถหรือ ability แตกต่างกัน โดยเฉพาะถ้าใครที่ชอบเล่นเกมของ Crash Bandicoot อยู่แล้ว ที่จะเน้นการกระโดดแล้วก็กะระยะอะไรพวกนี้นะฮะ ก็มาลองเอาประสบการณ์ใหม่จากซีรีส์ของ Crash ได้ ว่าถ้าไปเอามาเล่นกับเพื่อนแล้วเนี่ยมันน่าสนุกแล้วก็น่าจะฮากันเลย แล้วนอกจากการใช้ความสามารถของแต่ละตัวละครในการแย่งกันเก็บผลไม้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องเอาผลไม้เนี่ยไปใส่ในตะกร้าสีของเราด้วย แต้มที่เราเก็บมาจากผลไม้ถึงจะนับเป็นคะแนน ซึ่งก็แปลว่าจะต้องมีการป้องกันตะกร้าด้วย ก็จะทำให้ผมนึกถึงกีฬาแนวบาสเกตบอลเลยทำให้เกมฟังดูน่าสนุกขึ้นไปอีก เกมนี้ก็จะออกในวันที่ ยี่สิบ ของเดือนมิถุนาบน PlayStation สี่ ห้า Xbox One Xbox Series X แล้วก็ S ส่วนสำหรับผู้เล่นบน พี ซี ตอนนี้เกมนี้ยังไม่ได้ข่าวว่าจะออกมาบน พี ซี เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่มีคอนโซลและอยากหาเกมมาเล่นกับเพื่อนก็ต้องติดตามเกมนี้กันดู เกมต่อไปเกมนี้มีชื่อว่า Trepang สอง เป็นเกม First Person Shooter หรือ FPS ที่จะอยู่ในอนาคต เป็นเกมยิงปืนที่จะเน้นแอคชั่นเต็มที่เลย เวลายิงตัวละครในเกมนี้เลือดก็จะสาดแล้วก็ชิ้นส่วนก็จะกระจายไปทั่วทำให้ผมนึกถึงเกมแนว Doom เลย เพราะจะเน้นความสะใจในการต่อสู้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังแอคชั่นแบบ The Matrix เลยที่จะสามารถหลบลูกกระสุนแบบ slow motion ได้ คุณจะได้เล่นเป็นทหารที่พยายามจะหลบหนีอยู่ แต่ว่าก็จะไม่มีความทรงจำของชีวิตสมัยก่อนของเขาได้เลย แต่ว่าเขาก็จะมีความสามารถเหนือมนุษย์ทั่วไปด้วย ผู้เล่นก็เลยจะได้ไปหาคำตอบกัน ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยการมาล้างแค้นแล้วก็ถล่มศัตรูให้เละเลย แล้วก็จะมีกลุ่มลึกลับที่ช่วยให้คุณหลุดออกมา จากบริเวณที่การ์ดคุมตัวคุณอยู่ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับยอดทหารที่จะบ้าบิ่น ก็ถ้าใครชอบเกมที่จะมีแอคชั่นเต็มที่ ยิงศัตรูเลือดสาดกระจายแล้วก็หลบลูกกระสุนไปมา ก็ต้องเตรียมตัวรอเล่นเกมนี้กันได้เลย จะว่าไป demo ของเกมนี้ก็ออกมาให้สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะฮะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลด demo มาลองเล่นดูก่อน ก่อนที่เกมจะออกแบบตัวเต็ม ซึ่งตัวเต็มก็จะออกมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นเกมที่จะออกมาเฉพาะสำหรับบน พี ซี เท่านั้น เกมต่อไปมีชื่อว่า Amnesia: The Bunker ก็เป็นเกมภาคใหม่ของซีรีส์เกม Amnesia เกมแนวสยองขวัญน่ากลัวที่หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินกันมาก่อน เพราะว่าเกมภาคก่อนๆของ Amnesia ก็ดังกันมากเลยบน YouTube ถ้าใครจำกันได้แบบสมัยก่อนยูทูบเบอร์แบบ PewDiePie ก็ดังกันมาเพราะว่าเกมภาคเก่าๆของเกมนี้ แต่ว่าในภาคนี้คุณจะอยู่ในบังเกอร์ของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วแน่นอนในบังเกอร์นี้ก็จะมืดและก็สยองมาก นอกจากสถานที่ใหม่ในเกมนี้คุณก็จะสามารถมีปืนด้วย ซึ่งก็จะต่างจากภาคก่อนๆที่จะไม่มีปืน แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนวแอคชั่นให้คุณไปยิงผีได้สะดวกเลยนะฮะ เพราะว่าลูกกระสุนในเกมนี้จะมีน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย ก็ถ้าใครที่เคยเล่นเกมแนว Resident Evil แล้วพอลูกกระสุนหมดก็จะกำหมัดเพราะยิงไม่โดนทำให้เกมมันลำบากมากขึ้นเหมือนผมแล้วก็เกมนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เราจะต้องเก่งในการใช้ลูกกระสุนมาก แล้วถ้าใครสนใจเกมนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลด demo มาลองเล่นกันก่อนได้เลย จะได้รู้กันเลยว่าเกมนี้ใช่แนวของท่านผู้ชมไหม ส่วนภาคก่อนหน้านี้ของเกม Amnesia ที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ก็ได้รีวิวกันไปดีมากเลยทำให้เกมนี้เนี่ยน่าเชื่อถือมาก และอีกแค่ไม่กี่วันในวันที่ หก ของเดือนมิถุนาเกมก็จะออกแล้วด้วย จะออกบน พี ซี PlayStation สี่ Xbox Series X และก็ S และก็ Xbox One นะครับเกมนี้มีชื่อว่า Street Fighter 6 หรือ Street Fighter หก นั่นเอง หลายๆคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันดีอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าซีรีส์เกม Street Fighter ก็เป็นหนึ่งในเกมต่อสู้ที่ดังที่สุดในวงการเกมเลย เวลาคุยเรื่องเกมต่อสู้จะไม่พูดถึง Street Fighter กับ Mortal Kombat หรือ Tekken ไม่ได้เลย ซึ่งหลายๆคนก็รอมานานมากกว่าจะมีภาคใหม่ออกมาตั้งแต่ภาค ห้า ซึ่งถ้าใครจำไม่ได้ก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลย เจ็ด ปีเลยนะครับกว่าภาค หก จะออกมา เพราะฉะนั้นนานๆทีกว่าเกม Street Fighter ภาคใหม่จะออกมา ผมก็เลยคิดว่าถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมต่อสู้แนวนี้เนี่ยพลาดตอนที่เกมกำลังฮิตผู้เล่นกำลังเยอะไม่ได้เลย เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าภาคต่อไปจะออกมานะครับ ตัวละครในเกมนี้ก็จะมีอยู่ สิบแปด ตัวในวันเปิด แล้วในภาคนี้ก็จะมีโหมด World Tour โหมด Fighting Ground แล้วก็มีโหมด Battle Hub โดยส่วนตัวแล้วผมสนใจโหมด Battle Hub มากที่สุดเลย เพราะจะเป็นเหมือนพื้นที่ arcade ที่ให้คุณกับผู้เล่นอื่นมาเจอกัน เป็นเหมือนกับล็อบบี้ที่ให้ผู้เล่นทั้งหมดมาทำความรู้จักโซเชียลกัน แล้วก็เลือกคู่ต่อสู้ได้เลย แล้วก็จะมีการสร้างตัวละครที่น่าสนใจด้วยในเกมนี้นะครับ แล้วระหว่างที่ผมกำลังทำวิดีโอนี้อยู่ เกมก็กำลังจะออกมาภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะเกมจะออกวันที่หนึ่งของมิถุนายน ก็เลยน่าจะมีสิทธิ์สูงที่ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ตอนที่เกมนี้ออกมาแล้วด้วยซ้ำ แล้วเกมนี้ก็ยังมี demo ให้คุณไปลองดาวน์โหลดมาลองเล่นกันก่อนได้ด้วย จะออกบน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า แล้วก็ Xbox Series X และ S เกมนี้มีชื่อว่า Diablo สี่ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ให้คุณได้ไปลง dungeon แล้วก็เก็บเลเวลเก็บไอเทมกัน จะมีการต่อสู้กับพวกบอสใน dungeon ด้วย แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์จะเห็นผู้เล่นอื่นอยู่ในโลกได้ ก็จะมีอะไรเจ๋งๆให้ทำกับผู้เล่นอื่นด้วย อย่างเช่น World Boss ที่จะเป็นบอสตัวใหญ่มาก ที่จะออกแนวให้ผู้เล่นหลายๆคนมารวมกันแล้วก็มาช่วยตีกัน นอกจากการช่วยกันกับผู้เล่นอื่นก็จะสามารถสู้กันแบบ พี วี พี ได้ด้วย เพราะจะมีโซนที่อนุญาตให้ผู้เล่นมาต่อสู้กันได้ ตอนที่ผมลองไปเล่น beta ของเกมนี้มา การควบคุมตัวละครก็สนุกมากเลย รู้สึกคล่องแคล่วและการใช้ ability ก็ลื่นดี ส่วนภาพกับเอฟเฟกต์ของเกมนี้ผมว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ภาพสวยที่สุดสำหรับเกมลง dungeon แนวนี้เลย ก็ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวทำ quest อาร์ พี จี เก็บเลเวลเก็บ loot ไปเรื่อยๆ สู้บอสเจ๋งๆที่อลังการมาก แล้วก็เอาของที่คุณหามาได้มาต่อสู้กับคนอื่นใน พี วี พี เกมนี้ก็จะเหมาะสมมากเพราะดูเหมือนว่าจะสามารถเล่นเกมนี้ได้ยาวๆเลย เกมนี้จะออกมาในวันที่ หก มิถุนาบน พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ และ Xbox Series X และ S แล้วก็ Xbox One ด้วยนะครับ เกมนี้ก็คือ Final Fantasy ภาค สิบหก เป็นอีกหนึ่งภาคของซีรีส์เกมชื่อดัง Final Fantasy ก็เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ดูเหมือนว่าภาคนี้ Action หรือการต่อสู้เนี่ยจะดูน่าสนใจมาก ดูสนุกและก็ลื่นมากเลย เอฟเฟกต์ก็สวยมากด้วย แล้วแน่นอนเพราะเป็นอีกหนึ่งเกม Final Fantasy พวกดีไซน์ของ monster ก็เจ๋งๆทั้งนั้นเลยทำให้ผมตื่นเต้นกับการไปต่อสู้กับพวกบอสในเกมนี้มาก จากที่เห็นในตัวอย่างก็ดูอลังการมากเลย แล้วสิ่งที่ผมเห็นในตัวอย่างที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้เข้าไปอีก ก็คือดูเหมือนว่าเวลาที่เราไปต่อสู้กับบอสตัวใหญ่ เราจะสามารถกลายร่างเป็น monster ตัวยักษ์ได้ด้วย ก็ทำให้การต่อสู้มันดูอลังการเข้าไปอีก แล้ว gameplay หรือการเล่นของเกมนี้ก็ได้ออกมาให้ดูกันบ้างแล้ว ภาพก็สวยมากแล้วก็ดูลื่นมากด้วย ก็นั่นแหละครับ Final Fantasy ภาค สิบหก ดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยกำลังจะออกมาแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนมิถุนายน แต่ว่าจะออกมาเฉพาะบน PlayStation ห้า แล้วดูเหมือนว่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยกว่าจะออกมาบน พี ซี นะครับ นั่นแหละครับเกมที่น่าสนใจที่กำลังจะออกมาในเดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบสาม ท่านผู้ชมสนใจเกมไหนมากที่สุดก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วถ้าไม่อยากพลาดเกมไหนก็ตามในอนาคตก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนในวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าผม BLUDRANO สวัสดีครับ บ๊ายบาย